หุ้นกลุ่มแบงก์ถือว่าเป็นหุ้นที่ใครหลายคนโฟกัสนะฮะแล้วก็ถือว่า volume อันดับต้นๆของตลาดหุ้นไทยเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ขึ้นมากระโดดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกลุ่มแบงก์มีอิทธิพลมาโดยตลอดนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า เป็นมาตรการแบงก์ชาติถูกไหมส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเปิดเศรษฐกิจนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าโชว์แกร่งด้วยโชว์ป๋าจ่ายปันผลท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะต้องถามคุณต้นคุณต้นธนภัทรเนี่ยนั่นก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยผมต้องรู้อะไรกับหุ้นกลุ่มแบงก์ในการที่จะลงทุนบ้างฮะคุณคุณต้นฮะ
คือ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในในช่วงที่ ราคาหุ้นกลุ่มแบงก์มันปรับตัวขึ้นมาเยอะๆเนี่ยจะเห็นว่ามันก็มีข่าวอย่างที่คุณแสบว่านะครับมีข่าวที่มันเป็นบวกต่อกลุ่มค่อนข้างเยอะนะครับทั้งเรื่องของเอ่อมาตรการการต่อมาตรการของแบงก์ชาตินะครับที่เดิมเนี่ยมันอาจจะเป็นเป็นความกังวลแหละนะครับเพราะว่ามาตรการเดิมเนี่ยออกมาตั้งแต่เมษาปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะหมดปลายปีนี้นะครับ พอต่อไปอันเนี้ยต่อไปอีกยาวเลยนะครับมีส่วนมาตรการที่เอ่อ เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ยต่อไปจนถึงสิ้นปีหกห้านะครับส่วนมาตรการที่จัดชั้นลูกหนี้เนี่ยอันเนี้ยยาวไปถึงสิ้นปีหกหกเลย นะครับก็คือเรียกว่าถ้าสมมติว่าปรับโครงสร้างกันแล้วปีหกห้ายังยังไม่รอดเนี่ย ก็ปรับกันได้อีกนะครับไปจนถึงปีหกนู่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่อง เอ็น พี แอล Cliff หรือว่าการเกิดที่ เอ็น พี แอล มันจะสไปค์จะพุ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็เรียกว่าความกังวลน้อยลงแล้วกันนะครับ
อืม
ในส่วน เรื่องของอ่ะแน่นอนเรื่องของ valuation เนี่ยของกลุ่มแบงก์มันก็ถูกอยู่แล้วนะครับ
อันเนี้ย ครับครับเดี๋ยวก่อนไป valuation สิ่งสิ่งที่ผมอยากจะจะจะสอบถาม สอบถามหน่อยหนึ่งนะฮะนั่นก็คือว่าไอ้การจัดชั้นลูกหนี้เนี่ยมันจะทำให้ เอ็น พี แอล จากนี้ต่อไปเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่จ่ายก็ตาม มันจะไม่ผุดไม่เกิดเลยใช่ไหมฮะหรือมันจะเป็นยังไงฮะผมผมผมอยากอยากเห็นภาพหน่อย
คือเออมันมันแบ่งเป็นสองสองส่วนนะครับมันจะมีเรื่องของมาตรการที่ ช่วยระยะสั้นนะครับก็คือพักหนี้ระยะสั้น อันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะประมาณสองเดือนหรือว่ามาครั้งก่อนหน้าก็คือสามเดือนถึงหกเดือนนะครับอันนี้เนี่ยพอหมดแล้วก็ต้องกลับมาจ่ายนะครับต้องกลับมาจ่ายถ้าไม่จ่ายก็เป็น เอ็น พี แอล นะครับแต่ว่าที่แบงก์ชาติเขาพยายามผลักดันในรอบล่าสุดเนี่ยก็คือพยายามผลักดันให้ ปรับโครงสร้างกันระยะยาว
อีกแล้ว ไปเรื่อยๆ
ครับก็คือ ลักษณะของการปรับโครงสร้างเนี่ยมันก็อาจจะมีหลายแบบนะครับทั้งที่อาจจะทำให้เรื่องของ การเขาเรียกว่ากระแสเงินสดที่จะมาจ่าย ต่องวดเนี่ยมันน้อยลงนะครับแต่ว่ายืดหนี้ไปให้ยาวขึ้นนะครับหรืออาจจะปรับเป็นขั้นบันไดก็ได้นะครับว่าช่วงสามปีนี้อาจจะจ่ายน้อยหน่อยนะครับแล้วค่อยไปจ่ายเยอะในช่วงของปีหลังๆแทนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ คุณภาพของของแต่ละลูกหนี้นะครับว่าสามารถที่จะจ่ายแบบไหนได้นะครับ
อืมฮึ คือตอนนี้ก็ว่ากันง่ายๆแหละว่าแบงก์อาจจะสามารถที่จะเก็บ เอ็น พี แอล คือคือแทบจะไม่ได้ปล่อย เอ็น พี แอล ถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วก็จัดชั้นไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่เขาเรียกไม่ปรับโครงสร้างหนี้ไปเรื่อยๆนะฮะก็คือผ่อนเท่านี้เอาเดือนหน้าไม่พอใช่ไหมเงินไม่พอเอาลดลงให้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีโอกาสได้คือเซ็นสัญญาไปเรื่อยๆแล้วกัน
ครับ คือคือด้วยด้วยมาตรการมันเปิดกว้างแบบนั้นนะครับแต่ว่าแบงก์เองเนี่ย เขาจะ conservative แค่ไหนนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละแบงก์ละเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพอปรับโครงสร้างครั้งหนึ่งนะครับแล้วลูกหนี้ยังจ่ายไม่ไหวเนี่ย เขาก็ต้องดูว่าเอ๊ะลูกหนี้คนเนี้ยมี potential ที่สามารถจะ กลับมาจ่ายได้แค่ไหนนะครับถ้าปรับโครงสร้างไปแล้ว เอ่อยังกลับมาจ่ายไม่ได้เนี่ย บางทีเขาก็ต้องตัดใจให้เป็น เอ็น พี แอล เหมือนกันนะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าโดยมาตรการนี้มันจะทำให้ เอ็น พี แอล เป็นยังไงฮะคือไม่เกิดความกังวลเลยใช่ไหม
ก็ ใช่คือ เรียกว่าความกังวลค่อนข้างน้อยแล้วกันนะครับเพราะว่าที่ผมบอกว่าลูกหนี้ที่ปรับโครงสร้างไปแล้ว กลับมาจ่ายไม่ได้เนี่ยอันนี้เป็นส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือปรับโครงสร้างเขาก็ต้องดูแหละว่าสภาพลูกหนี้เป็นยังไงนะครับปรับให้ลูกหนี้เนี่ยสามารถอยู่รอดได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่เอ่อพอปรับโครงสร้างแล้วลูกหนี้ก็จะสามารถ กลับมาจ่ายได้นะครับอันนี้ก็เลยทำให้มองว่า เอ็น พี แอล เนี่ยมันจะไม่ไม่พุ่งนะครับไม่พุ่งออกมาเป็นแบบก้อนใหญ่ๆนะครับแต่ว่ามันก็คงจะเป็นลักษณะที่อาจจะทยอยมาบ้างเล็กๆน้อยๆในแต่ละไตรมาสแทนนะครับ
อือฮึอ่ะนั่นคือเรื่องแรกจากแบงก์ชาตินะครับยังไม่จบผมขอถามอีกนิดนึงนะฮะอันนี้ค้านกันเยอะมากแล้วผมไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยมันไปถึงขนาดไหนอย่างไรแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะให้ haircut ก็คือลดหนี้แหละแต่เขาให้ลดดอกเบี้ยนะคือไม่ได้บอกว่าลดเงินต้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยคือคือเป็นยังไงโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะ
คือต้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับว่าในในระหว่างที่ ปีครึ่งที่ผ่านมาที่เขามี เรื่องของการปรับโครงสร้างอะไรกันตั้งแต่รอบแรกเนี่ย ถามว่าแบงก์ เขาพิจารณา haircut เป็นบางรายไหมก็ต้องบอกว่าเขาก็ต้องพิจารณา haircut สำหรับบางรายที่มันไม่ไหวจริงๆนะครับแต่ว่าการที่แบงก์ชาติจะมาสนับสนุนให้เกิดการ haircut เนี่ยมันก็ออกจะแปลกไปหน่อยนะครับเพราะว่าบางลูกหนี้บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ ถึงขั้นต้อง haircut
อ่า
พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับไม่ได้ถึงขั้นต้อง
ครับ
haircut เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้ คือ ผมคิดว่าแบงค์เขาทำอยู่แล้วแหละนะครับไม่ต้องไม่ต้องสนับสนุนเขาก็ทำนะครับ
คืออย่าประกาศเป็นนโยบาย
ครับ
เขาทำเองได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าประกาศเป็นนโยบายปุ๊บเนี่ยจะเห็นเหมือนกับปีที่ผ่านมาที่คนมาพักหนี้กันเต็มไปหมดก็คือคราวนี้เนี่ยขอ haircut กันเต็มไปหมดเลย
ครับ อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่อันเนี้ยถ้าถ้ามองไปถึงปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ระยะแรกนะครับ คนเป้าหมายของเขาก็คือต้องการให้คนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิดโดยตรงจริงๆนะครับมาขอความช่วยเหลือแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเออลูกหนี้สัดส่วนสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาขอความช่วยเหลือหมดเลย นะครับ มัน
สำรองกันเต็มไปหมดเลยตอนนั้นแบงก์กลัว
มัน ใช่ครับใช่ครับตอนนั้นเนี่ยคือมันแยกมันกลายเป็นว่าเราแยกหนี้ดีกับหนี้เสียไม่ออกนะครับ ถ้ารอบนี้มาประกาศว่าสนับสนุนให้แฮร์คัทแล้วลูกหนี้มากันเต็มแบบลักษณะเหมือนรอบแรกเนี่ยอันนี้จะลำบากนะครับเราจะแยกไม่ออกเลย
อ่ะเพราะฉะนั้นมองภาพว่าไม่เกิดคือแบงก์ชาติคงจะเข้าใจนะเรื่องนี้
ครับ ครับใช่ครับ
ครับครับ สมาคมส่งหนังสือไปเรียบร้อยแล้วคงจะเข้าใจไม่น่าจะเป็นจุดกดดันกลุ่มแบงก์คงไม่เกิดคงไม่เกิดนะฮะเอาล่ะทีนี้ไปอีกอ่ะอันนี้คือเรื่องของ
ครับ
เอ็น พี แอล ที่เราจับตาดูมองภาพว่าไม่ค่อยเกิดอีกเรื่องนึงคือเรื่องของความแกร่งของแบงก์ ผมถามนิดนึงโอ้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยสัปดาห์นี้แหละปันผลกันเต็มไปหมดเลยและแบงก์ใหญ่ๆทั้งนั้นด้วยมันมันมันแสดงว่าเขามั่นใจอะไรบางอย่างแล้วใช่ไหมครับหรือยังไงครับในมุมมอง
คือ ครับคือต้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับว่าในในตอนปีแรกที่มีประกาศขอความร่วมมือของธนาคารประเทศไทย ให้งดจ่ายปันผลระหว่างกาลอะไรเงี้ยนะครับ ผมคิดว่า ด้วยด้วย โครงสร้างเงินทุนของแบงก์เองเนี่ย Tier วัน Capital อะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกินเกณฑ์ขั้นต่ำไปค่อนข้างเยอะเนี่ยจริงๆเขาสามารถจ่ายได้อยู่แล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าอันนั้นเนี่ยสถานการณ์มันยังเรียกว่ายังยังขุ่นมัวอยู่นะครับยังไม่ชัดมันก็เลยทำให้ทุกคนก็โอเคหยุดจ่ายปันผลระหว่างกาลไปก่อนแต่ว่าพอมาถึงปันผลปลายปีเนี่ยทุกคนจ่ายได้ปกตินะครับ คราวนี้รอบนี้เนี่ย คือต้องบอกว่าผ่านมาปีกว่าเนี่ย ตัวของ Tier วัน Capital หรือ Total ซี เอ อาร์ Ratio ที่มันเป็นเอ่อเงินทุน ที่แบงก์ต้องคงไว้เนี่ยไม่ได้แย่ลงนะครับไม่ได้แย่ลงเลยก็ส่วนใหญ่ก็คงอยู่ ยังค่อนข้างค่อนข้างแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยด้วยความสามารถของแบงก์เนี่ยเขาสามารถจ่ายได้อยู่แล้วสามารถจ่ายได้ตั้งนานแล้วแหละนะครับแต่ว่า ปีที่แล้วเนี่ยก็คือโอเคหยวนหยวนเรา safe safe ไว้ก่อนนะครับปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาก็เขาก็อาจจะแบบ ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับประมาณนั้น
อืมแต่แต่มันอยู่ในช่วงนี้ด้วยไงคุณธนภัทรมันอยู่ในช่วงของไตรมาสสามที่แบงก์
ครับ
จะต้องเจอปัญหาเยอะมากเพราะว่าเราล็อกดาวน์กันมาเยอะธุรกิจมันทำงานทำทำเงินกันไม่ได้แต่แบงก์กล้าจ่ายแสดงว่าเขาเห็นภาพยังไงคือตัวเองแกร่งแล้วไตรมาสสามไม่น่าที่จะมีปัญหามากใช่ไหมหรือยังไงฮะ
ครับถ้ามองภาพ ให้ภาพแบบนี้นะครับว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่า Tier วัน Capital หรือ Total คาร์ Ratio มันแย่ลงเนี่ย ผมคิดว่ามันก็คงจะต้องเป็นลักษณะที่ว่าสินเชื่อมันต้องโตเยอะนะครับแล้วก็ขาดทุนด้วยนะครับหรือว่ากำไรแทบไม่มีอะไรเงี้ยนะลักษณะแบบนั้นนะครับไอ้ตรงนี้แหละนะครับที่จะทำให้ ตัวของ Tier วันหรือ คาร์ มันลดลงแต่ว่าภาพในครึ่งปีหลังผมคิดว่าก็คงจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
อืม
สินเชื่อมันอาจจะกลับมาโตดีขึ้นแหละนะครับตัวของ risk เขาเรียก risk risk based asset มันอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันมัน มันไม่ถึงขั้นว่ากำไรมันอาจจะลดลงจนแทบไม่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ก็ยังมีกำไรอยู่ นะครับตัวของเรื่องของ
อืม
Tier วัน Capital ตัวของคาเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำให้ทำให้เขาก็เลยสามารถ จ่ายปันผลได้นะครับ
อ่าก็คือไม่ได้ เอ็น พี แอล ถล่มทลายคือยังมีกำไรอยู่หรือไม่ไม่ต้อง
ใช่
เอ็น พี แอล อาจจะไม่พูดถึงแต่แต่แบงก์มันต้องดูเรื่องของการตั้งสำรองอะเนาะว่าต้องใช้เงินตั้งสำรองนะฮะ
อ่าครับใช่
แล้วทีนี้ผมถามต่อเลยแล้วสำรองไตรมาสสามมองภาพจะเป็นยังไง
เนี่ยนะสมมติอ่าครับ ครับคืออ่ากำลังจะพูดเรื่องนี้พอดีเลยก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีเรื่องของนโยบายการจัดชั้นหนี้นะครับมาตรการของของแบงก์ชาติกับเรื่องของสภาวิชาชีพที่ผ่อนคลายเรื่องของการจัดชั้นหนี้เนี่ย แน่นอนว่าสำรองมันก็อาจจะมีพุ่งขึ้นมาบางไตรมาสแต่ว่าพอพอเป็น เรื่องของมาตรการ จัดชั้นหนี้มาช่วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าสำรองมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นบ้างแต่ว่าไม่ได้น่าตกใจนะครับมันก็เป็นไปตามแนวโน้มของ เอ็น พี แอล แหละอาจจะมีกระตุกขึ้นมาบ้างนะครับบางไตรมาสสำรองมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาบ้างตามบางไตรมาสนะครับแน่นอนว่าสำรองไตรมาสสามเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเพิ่มขึ้นแหละนะครับแต่ว่าคงไม่ได้แบบถล่มทลายขนาดนั้นนะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ เรื่องของกำไรเนี่ยยังมีนะครับกำไรยังมีแค่มันอาจจะลดลงบ้างนะครับ
อ่าครับผมทีนี้เนี่ยในในมุมมองของนักลงทุนเนี่ยอ่าเมื่อเมื่อราคามันมันปรับขึ้นมาแล้วนะฮะอ่านักลงทุนควรควรที่จะมีมุมคิดมุมมองแบบไหนอย่างไรฮะ
ครับคือแบ่งเป็นสองสองส่วนนะครับเรื่องของการ relief ของมาตรการต่างๆที่อ่าพอต่อไปแล้วเราสบายใจมากขึ้นนะครับอันนั้นเนี่ย จะเห็นว่าราคาหุ้นก็ขึ้นแล้วก็สะท้อนมารอบหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้ที่เราต้องเจอในครึ่งปีหลังอย่างที่เรียนนะครับก็คือว่ากำไรมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าครึ่งปีแรกนะเพราะว่าเรื่องของของการระบาดในไตรมาสสามที่ที่เราเห็นนี้นะครับระบาดเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับเรามีปิดเมืองอันนี้สำคัญนะครับพอมีปิดเมืองปุ๊บ ก็เจออาจจะเจอเรื่องของ เอ็น พี แอล กระตุกขึ้นมาบ้างนะครับไอ้ตรงนี้แหละที่ทำให้สำรองมันอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดที่แบงก์จะเจ๊งนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ากำไรมันลดลงแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกำไรลดลงนะครับราคาหุ้นมันก็อาจจะยัง perform ได้ยากนะครับในช่วงในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
อืมครับผมแต่ถ้าแต่ถ้าคนคนเขาก็ยังมองภาพว่ากลุ่มแบงก์วันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้เท่า
อืม
book นะ <laughs> ก็ยังต่ำกว่า book อยู่
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะขึ้นมาอ่าฮะ
อ่าครับคราวนี้เนี่ยอันนี้เป็นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะทุกคนมองกลุ่มแบงก์ว่ามันมันต่ำกว่า book นะครับมันดูน่าลงทุน มันน่าลงทุนนะครับแต่ว่าเอ่อการที่แบงก์จะฟื้นกลับไปให้มันใกล้เคียง book เนี่ยก็คือผลการดำเนินงานควรจะต้องกลับมาใกล้ระดับปกติ นะครับคราวนี้เนี่ยพอเรามีเอ่อโควิดระลอกใหม่นะครับระลอกที่สี่เนี่ยไอ้ตรงไตรมาสสามเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะจบตอนไตรมาสไหนนะครับ
อืม
ไอ้ตรงนี้แหละนะครับที่ทำให้การฟื้นตัวตรงนั้นเนี่ยที่จะกลับไปสู่ระดับปกติเนี่ยมันช้ากว่าเดิม
ครับอืมครับครับ
นะครับ เดิมเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเออปีหกห้าน่าจะเริ่มใกล้ปกติแล้วนะครับ คราวนี้อาจจะยืดไปปีหกหกก็คงจะยังไม่ปกติถ้าอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับครับก็ก็แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องดูนะอย่างให้กลุ่มพวกโรงโรงโรงแรมวันนี้เขาก็วิ่งกันกระฉูดนะคือคนเขาอาจจะมองข้ามเรื่องของการไปไปสู่การเปิดเมืองแล้วทีนี้ผมผมขออนุญาตเอาเอาเอาไตรมาสสามให้จบก่อนนะครับ หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศเปิดเมืองนั่นแหละนะฮะอาจจะเปิดได้นิดๆหน่อยๆไล่ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันทำให้จากที่รวมไปถึงแบงก์ชาติช่วยเหลืออ่าตัวของอ่าแบงก์ด้วยนะมันทำให้เราต้องไปปรับ consensus ของกลุ่มแบงก์เพิ่มขึ้นมาหน่อยไหมครับหรือหรือยังไงครับคุณธนภัทร
คืออันนี้โดยส่วนตัวนะครับตอนที่มีประกาศปิดเมืองเนี่ยก็ต้องเรียกว่าผมก็ไม่ได้ปรับตัวของกำไร
ยังไม่ได้ปรับลง
เพราะว่า ของเดิมเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทำไว้ค่อนข้างแบบ conservative อยู่แล้วแหละนะครับ ก็พอพอมันมีเรื่องของการปิดเมืองคำนวณกันดูดีๆแล้วผมก็ยังคิดว่าเออประมาณการเดิมมันก็ยังยังสะท้อนอยู่ นะครับคราวนี้พอเปิดเมืองก็เลยสรุปว่าไม่ได้ทำอะไรเลยระหว่างนี้นะครับ
คือบวกลบบวกลบหารการพอดีชนตุ้มสมดุลนะฮะ
ครับ
<laughs> ทีนี้ต้องตามถามต่อนะฮะเพราะว่าเปิดเมืองแล้วนี่นะฮะมันมันจะทำให้เอาไตรมาสสามเรามองข้ามได้ไหม แล้วไปไตรมาสสี่แล้วไปปีหน้าแบงก์จะเริ่มดูเหมือนสดใสทางขาขึ้นหลังจากจบจุดต่ำสุดไตรมาสสามหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
คือ ภาพมันก็สดใสขึ้นแหละครับภาพมันก็สดใสขึ้นเมื่อเทียบกับอันนี้ต้องเทียบเทียบกับช่วงที่เจอระบาดหนักๆในช่วงช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับก็ต้องเรียกว่าตอนนี้มันก็อาจจะเป็นแบบ เป็นโหมดที่เราเริ่มเริ่มสบายใจขึ้นแต่ถามว่าแบงก์เนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่า เอ่อถ้าสมมติว่าเราจะดูว่า พี บี วี นะครับ พี บี วี ของแบงก์เนี่ยมันจะฟื้นกลับไป อ่าได้เยอะๆเนี่ยแบงก์ผลการดำเนินงานแบงก์ก็ต้องเริ่มกลับมาใกล้ปกติมากขึ้นนะครับซึ่ง
อืม
ผมคิดว่าในปีหน้าเนี่ยมันยังไม่ได้ ไม่ได้ชัวร์ว่ามันจะกลับไปเป็นภาพลักษณะแบบนั้นนะครับ
อ๋อ
อืม
ครับครับ
ถ้าพูดถึงกำไรอะค่ะแบงค์แบงค์ไหนที่จะแบบว่าถ้ากำไรกลับมาเขาจะฟื้นก่อนเพื่อนเลย มีไหมคะหนึ่งสองสามสี่
เออก็ต้องเป็นตัวที่ลงไปค่อนข้างดีนะครับในในเรื่องของ พี บี วี นะครับก็อาจจะมีตัวของ บี บี แอล นะครับ เค ที บี อันนี้พูดถึงพูดถึงในแง่ของ valuation นะครับ บีบีแอล
อืม
เค ที บี รองลงมาก็ KBank นะครับ
อืมครับผมอ่ะนะฮะแต่เดี๋ยวผมขอขอถามเลยในเชิงของกลยุทธ์โดยสรุปแล้วเนี่ย กลุ่มแบงค์ณขณะนี้ผมควรทำยังไงซื้อถือขายหรือหรือยังไงฮะ
ผมคิดว่าถ้า
หรือรอไปก่อน
ถ้าถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่ใช่จังหวะขายแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็รีลีฟขึ้นมาหลายอย่าง นะครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีเนี่ยผมคิดว่าอาจจะยังไม่ต้องรีบซื้อเท่าไหร่นะครับเพราะเรายังต้องเจอไตรมาสสามที่อาจอย่างที่เรียนนะครับว่า
อืม
มีจังหวะที่กำไรมันอาจจะสะดุดลงไปบ้างนะครับ
ครับ
ก็ก็อาจจะไป ตัดสินใจซื้อซื้ออีกทีหลังจากนั้นแทนนะครับ
คือมีโอกาสได้ของถูกตอนประกาศงบไตรมาสสาม
ครับใช่ครับ
มีโอกาส แต่ถ้าเซอร์ไพรส์นี่วิ่งเลยนะ
แต่ว่า <laughs> ผมคิดว่าน่าจะยากนะครับเพราะว่าเอ่อในไตรมาสสามเนี่ย ตัวที่จะเซอร์ไพรส์ ผลประกอบการนะครับมันก็ยังดูไม่ไม่ได้มีอะไรที่มันจะมาเซอร์ไพรส์นะครับแต่ว่า negative surprise นะอาจจะมีอย่างเช่นเรื่องของสำรองที่บอกนะครับคืออันนี้มันคาดการณ์อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าในตลาดเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แบบ expect ว่าเอ๊ะสำรองมันจะเพิ่มขึ้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเวลาเห็นเห็นกำไรแบงก์ลงก็ตกใจกันรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมนะแล้วตอนนี้มันก็ขึ้นมาพอสมควรแล้วคุณธนภัทรก็บอกว่าเดี๋ยวรอของถูกได้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีนะฮะแต่สายถือคุณถือมานานแล้วคุณถือต่อไปหุ้นที่น่าสนใจเมื่อกี้คุณจิมถามไปเบื้องต้นแล้วถูกไหมแล้วคุณธนภัทรก็บอกมาแล้วมีมีมีอะไรบ้างนะฮะย้ำอีกรอบนึงเพราะ
บี
ครับ
อะไรยังไง
บีแอลไงเบอร์
คือ
เชิญฮะ
หนึ่งในใจคุณธนภัทรนะ
อืม
<laughs> คือในในใน ในกลุ่มนะครับตัวที่มัน deep value มากๆเนี่ยอย่างที่คำถามคุณจิมก็คืออ่าตัวที่มันน่าจะฟื้นขึ้นมาได้แรงๆนะครับก็คือตัวของ บี บี แอล เค ที บี นะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าจะลงทุนนะครับก็อาจจะเลือก บี บี แอล ดีกว่านะครับในเชิงเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งสำรองน้อยตัวหนึ่งสำรองเยอะนะครับ
อืม
เราก็เลือก บี บี แอล ก่อนนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรามองว่ายังน่าสนใจก็คือตัวของ KBank นะครับ KBank เนี่ยก็สำรองไม่แย่นะครับแล้วก็เอ่อตอนนี้ก็มี relief เรื่องของ โพซี่ ด้วยนะครับกองทุนต่างประเทศนะครับคือเดิมเนี่ยมองกันว่าเฮ้ย เอ็น วี ดี อาร์ เรื่องของ F-Share มันค่อนข้างเต็มลิมิต นะครับแต่ปรากฏว่ากองทุนต่างประเทศเขาก็ ปรับนะครับมาซื้อในส่วนของ local แทนนะครับ
อืม
เดิมเนี่ยคาดว่าเขาคงลดน้ำหนักไปเลยนะครับตอนนี้ก็ปรับมาซื้อในส่วนของ local แทนอันนี้ก็ relief ค่อนข้างค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรามองว่าน่าสนใจในกลุ่มแบงก์เล็กก็ยังเป็นทิสโก้อยู่นะครับปันผลปันผล ระหว่างกาลเนี่ยเขาไม่จ่ายอ่าครับ
ไม่ได้จ่ายนะ กลางไตรมาสกลางไตรมาสไม่จ่ายไอ้กลางปีไม่จ่ายนะ
ครับแต่ว่าปันผลปลายปีเนี่ยเขาจ่ายเยอะเลยนะครับจ่ายเวลาจ่ายเนี่ยจ่ายทีค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเรามองว่าปีนี้ก็คงจะประมาณเจ็ดบาท นะครับ
อืมอืม
เจ็ดบาทก็ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเออไม่ถึงประมาณเกือบเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เออเพราะตอนนี้เขาเขายังไม่ถึงร้อยเลยนะคือเขาหล่นลงมาจากร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็ถือว่าน่าสนใจแต่แต่แต่ระยะยาวระยะยาวหรือคุณรอรอรอได้ใช่ไหมคือไปรอประกาศผลประกอบการก่อน
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าแล้ว
ใช่ครับใช่
ทยอยทยอยใช้วิธีการทยอยทยอยสำหรับคนมองไกลถึงเดือนกุมภามีนาอันนั้นแหละคุณถือแบงค์ได้สบายสบายถูกไหมกราบผมอ่ะ
ครับ
แต่ แต่คุณธนภัทรก็บอกแล้วนะ ปีหน้าก็ไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่า
คือ
<laughs> ก็ก็ต้อง
ต้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับเพราะภาพภาพมันก็คงจะเป็นว่าปีหน้าเนี่ยถ้า ที่ที่บอกไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่าเนี่ยก็คือว่ามีระลอกใหม่อีกไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่
อ่า
อืม
ว่าแต่ว่าถ้าถ้าเราปีหน้าเนี่ยเรื่องของการระบาดมันไม่รุนแรงเท่าปีนี้แน่นอนว่าเราก็คงจะเห็นเรื่องของกำไรมันฟื้นขึ้นมาบ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
ฟื้นขึ้นมาจากปีปีหกสี่บ้างนะครับแต่ว่าถามว่าจะกลับไปเป็นปกติเหมือนตอนที่แบงก์ยังยังสดใสเลยไหมก็ต้องบอกว่าก็คงจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์ลูกหนี้เก่าอีกสักพักหนึ่งนะครับ
อืมนะฮะ อืม
ค่ะ จิมขอหนึ่งนาทีเอ่อ
อ่ะ อ่ะเชิญ
คุณธนภัทรคะ จิมขอทัศนะเกี่ยวกับ ที ที บี หน่อยค่ะ
ครับคือ ที ที บี เนี่ยต้องเรียนว่าในในช่วงปีครึ่งปีแรกนะครับเขาก็ ยังยังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการปรับโครงสร้างภายในกันอยู่นะครับมันก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้เห็นกำไรโตมากนะครับคราวนี้ครึ่งปีหลังเนี่ย ผมคิดว่าก็ก็คงจะยังไม่ได้สดใสเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าครึ่งปีแรกเนี่ยถ้าไปดูเรื่องของสำรองเขาก็ยังไม่ได้ตั้งเยอะ นะครับ พอ พอเป็นแบบครึ่งปีแรกไม่ได้ตั้งเยอะครึ่งปีหลังเนี่ยก็อาจจะต้องมา เรียกว่า เพิ่มกันแล้ว ตั้งสำรองเพิ่มกันแล้วนะครับมันก็เลยทำให้กำไรครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะอาจจะ เรียกว่าอ่อนตัวกว่าครึ่งปีแรกนะครับอันนี้ผมก็เลยมองว่าในในเรื่องของ earning momentum เนี่ยยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรื่องของ valuation ก็อาจจะไม่ได้เด่นเหมือนกับ แบงก์ใหญ่อื่นๆนะครับ
อ่า
ค่ะ
ครับผมอ่านะฮะที่คุณจิมถามอาจจะหมายความว่าเฮ้ยกลายเป็นแบงก์ใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวโฟลว์จะเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออ้าวอ้าวนะฮะแต่อันนี้ดูพื้นฐานดีกว่า
ต้องรอเวลาไปก่อน อื
อ้าว
มนะคะ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณธนภัทรครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ